ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับหลังจากที่เรา ได้ทำงานในส่วนของงานทะเบียนไปบ้างแล้วนะครับคราวนี้จุดสำคัญของการทำงานทะเบียนก็คือว่า หลังจากที่เรานำนักเรียนเข้าห้องนะครับเข้าห้องไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องรู้ว่า เด็กในแต่ละห้องนั้นนะครับมีจำนวนนักเรียนเท่าไหร่ เราก็จะสามารถมาดูได้จากรายงานตรงนี้ว่าปี 57 2 เทอม 58 2 เทอม 59 60 นะครับ มีนักเรียนอยู่เท่าไหร่นั่นแสดงว่านักเรียน ตอนนี้เนี่ย นะครับที่เข้ามานี่คือ เป็นของป .1/1 ในปี 6 เทอม 1 เทอม 1 60 นะครับแต่เทอมอื่นยังไม่มี นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ทำการเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีการสอนในเรื่องของการโอนนักเรียนนะครับย้อนกลับไปให้ในแต่ละปีการศึกษาในแต่ละภาคศึกษานะครับตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ปี 60 ก่อน ซึ่งเป็นปีปัจจุบันที่เราจะจัดการง่ายสุดนะครับเดี๋ยวเราค่อยย้อนโอนย้อนกลับไป ในแต่ละ ปี ที่ต้องการนะครับอันนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องการตรวจสอบว่าเด็ก1คนนั้นตอนนี้ไปอยู่ห้องไหนบ้างอะไรยังไงบ้างปีบ้างเนี่ยนะครับระบบของเราก็จะมีในโปรแกรมที่ช่วยในการตรวจสอบ นะครับ อาจารย์สามารถที่จะตรวจสอบนักเรียนได้ว่านักเรียนแต่ละคนหลังจากที่โอนย้ายไปแล้วเนี่ยไปอยู่ในปีไหนบ้างนะครับก็สามารถตรวจสอบนักเรียนว่าถูกต้องหรือไม่ ในเด็กแต่ละคนถ้ากรณีที่ต้องการ รู้นะครับ ตรวจสอบห้องเรียนนักเรียนนะครับอาจารย์ก็กดคลิกตรงเมนูที่ 7.4 พอหลังจากที่กดที่ 7.4 เอาบาร์โค้ดนักเรียนใส่เข้าไปนะครับ บาร์โค้ดนักเรียนใส่เข้าไป กดมันก็จะแสดงเลยครับว่าเด็กเรียนคนนี้นะครับ ภาคการศึกษานี้อยู่ห้องไหนภาคการศึกษานี้อยู่ห้องไหนถ้าอยู่หลายห้องมันก็จะแสดงมาให้ดูเลยนะครับเป็นการตรวจสอบว่าเด็กคนนี้ อยู่ห้องถูกต้องไหมครับถ้าผิดพลาดก็ออกก่อนนะกดลบอย่างนี้นะครับนี่คือระบบการตรวจสอบนักเรียนในแต่ละห้อง นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมตัวหนึ่งที่ระบบเราสร้างไว้ให้นะครับซึ่งในตัวโปรแกรมเองก็จะมีอีกหลายตัวนะครับที่ช่วยในเรื่องของการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ ในเรื่องของนักเรียนในห้องนะก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะเลือกปีการศึกษา จากนั้นก็เอา 13 หลักของเด็กมาค้นนะครับ มาค้น เราก็จะเจอได้ว่าเด็กคนนี้อยู่ในห้องไหนนะครับ ในแต่ละปีอยู่ในห้องไหน นะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ระบบเราช่วยในการ บริหารจัดการข้อมูลนะครับ แล้วก็กรณีที่ต้องการรวมรุ่นนะครับรุ่นไหนที่รวมกันได้เราก็จะจับมารวมกันนะครับคือการรวมรุ่น นะครับจากรุ่นนี้รวมกับรุ่นนี้นะคือพอเลือกรุ่นนี้นะฮะ ก็รวมรุ่นนี้นะครับ เสร็จแล้วในกรณีที่นำนักเรียนเข้าห้อง นะครับนำนักเรียนเข้าห้องเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่านะครับถ้าเรามาดูตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีข้อมูลที่ผิดพลาดเราอยากจะลบข้อมูลนะฮะของแต่ละห้องออกแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อาจารย์ก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็คือไปที่เมนูในส่วนของงาน Technician เสร็จแล้วมันจะมีเมนูหนึ่งครับคือลบนักเรียนรายห้อง กับลบนักเรียนทั้งหมดสำคัญนะครับสองข้อนี้อย่าเลือกผิดถ้าลบทั้งหมดทั้งหมดนี่คือหายทุกห้องนะฮะหายทุกปี เหมือนเริ่มต้นศูนย์ใหม่ของงานทะเบียนเลยนะครับตัวนี้ต้องระวังอย่าเผลอเปิดสิทธิ์นี้ให้ใครเข้ามาเล่นได้นะเมนูนี้ เมนูที่ 2.2 นะครับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกปีการศึกษานี้ เสร็จแล้วก็ลบห้อง นะครับที่ต้องการจะลบ แต่พอกดลบเนี่ยมันจะต้องให้ใส่รหัสยืนยันนะครับว่าใครเป็นคนลบมันจะเก็บรหัสไว้นะครับอันนี้คือลบข้อมูลแต่ละห้องได้ที่ไม่ต้องการเฉพาะปีการศึกษานะปีการศึกษานี้นะฮะในแต่ละปี นะครับอันนี้คือการ บริหารจัดการหลังจากที่นำนักเรียนเข้าห้องแล้วในส่วนของงานทะเบียน นะครับอาจารย์ก็จะมาจัดการได้ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของการกำหนดเลขที่นักเรียนนะครับ